Leapmotor แบรนด์ใหม่เนี่ยที่เข้ามาบ้านเรา
อืม
ไว้ใจได้แค่ไหนครับเราจะมั่นใจได้ไหมพี่
อืม เพิ่งเห็นรถเข้าไปอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆนะ Leapmotor กับที่ขายในบ้านเรามีความเกี่ยวเนื่องกันนะ เพราะเป็นพระนครยนตการนี่แหละถึงได้ Leapmotor มาถือแบรนด์นี้ จริงๆเลย Leapmotor อ่ะต้นกำเนิดเขาอ่ะเป็นแบรนด์ก็เหมือนสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าของจีนทั้งหมดแหละ แต่เริ่มต้นของ Leap มันมีความแตกต่างกับคนอื่นเขานิดนึงคือ Leap อ่ะเขาเลือกพัฒนารถแบบ full stack ของตัวเองหมดเลยหมายความว่าปกติแล้วถ้าเป็นรถ อี วี แบรนด์อื่นอ่ะเขาเริ่มต้นสตาร์ทปุ๊บเขาก็จะไปซื้อ supply chain จากที่อื่นอ่ะ ไปซื้อแบตเตอรี่ แคท แอล ไปซื้อระบบบอส
เจ้าหนึ่ง
เออ
อินเวอร์เตอร์เจ้าหนึ่ง
เออใช่ เอ ดาร์ บอส อะไรเงี้ยมารวมรวมรวมกันแล้วก็แบบพัฒนารถให้เกิดขึ้นมาก่อนคันหนึ่งแต่ Leap เริ่มต้นเลยเขาก็จะแบบขอเป็นแบบ develop in house ทั้งหมด
อืม
เพื่อจุดเริ่มต้นเขาบอกว่าอยากได้เทคโนโลยีของตัวเองจะได้ควบคุมต้นทุนได้ ถ้าวันคุณไปพึ่ง supply chain ไปพึ่งแบบเจ้าอื่นมันก็คือแข่งขันไม่ได้ อาจจะได้ราคาเท่าคนอื่นเขา มันอยู่ที่การดีลแทนอะไรเงี้ย หรือถ้าจำนวนรถไม่เยอะมันก็จะแพง เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่าง คนก่อตั้งเขาบอกเป็นผู้เป็นเจ้าของบริษัทต้าหัวเทคโนโลยี แล้วเขาบอกเขามีเทคโนโลยีในเกี่ยวกับพัฒนาเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี มี เอ ไอ ในกล้อง ซี ซี ที วี มีพวกระบบภาพ ระบบกล้อง เทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับกล้อง แล้วก็ระบบ solution solution คือแบบวิธีแก้ปัญหา วิธีแบบระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับที่ควบกับกล้องเนี่ยเป็นอันดับใหญ่อันดับสองของโลกเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มาเปิด Leap เนี่ย เออ ก็หยิบเอาเทคโนโลยีของบริษัทเดิมๆเนี่ยมาช่วยพัฒนาแล้วก็พัฒนารถยนต์ขึ้นมา เอาจริงๆ จุดจุดที่มันเป็นพลิกให้ Leapmotor กำเนิดแบบไปไกลอ่ะ หลังจากที่เขาเริ่มพัฒนาตัวเองเป็นแบบระดับ full stack อ่ะ พัฒนาระบบขับเคลื่อน พัฒนาระบบ บี เอ็ม เอส ด้วยตัวเอง พัฒนาระบบควบคุมรถ พวก Vehicle Control ด้วยตัวเอง พัฒนาระบบ เอ ดี เอ เอส แล้วก็พัฒนา เอ ไอ Chip
อืม
ของตัวเองทั้งหมดแล้ว ขาดแค่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ไปใช้คนอื่นเขา ปี สองพันยี่สิบสาม มีจุดเปลี่ยนก็คือกลุ่ม Stellantis อย่างที่เราบอกว่ากลุ่ม Stellantis เนี่ยเป็นกลุ่มที่แบรนด์จากยุโรปอ่ะ เป็น Jeep
มาเซราติ
Maserati Citroën Fiat Peugeot เนี่ยคือแบรนด์หลักๆเขาที่แบบนี้เข้าซื้อ Leap ที่จีน ซื้อไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Leapmotor International คือจะหยิบแบรนด์
อืม
Leap ทั้งหมดเนี่ยเป็น International แล้วก็จะทำตลาดออกไปทั่วโลก โดย Leap International เนี่ยจะให้ Stellantis ถือหุ้นทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นผู้อำนาจแบบควบคุมเบ็ดเสร็จอ่ะ คือมากกว่า ห้าสิบอ่ะ คือ Stellantis ก็เหมือนกับถือแบรนด์ International ของ Leap นะ ทำตลาดไปทั่วโลก ทำให้พระนครเนี่ยที่เขาเดิมอ่ะ เขาก็ขายรถพวกจี๊ปพวกเปอร์โยซีตองอย่างที่บอกเขาเคยทำแบรนด์พวกนี้มา เขาก็เลยมี connection กับกลุ่ม Stellantis เนี่ยแหละ เขารู้จักกันเขาก็มี connection กันทำให้เขาแบบสามารถแบบอ่ะในฐานะที่แบบคุณก็เคยเป็นตัวแทนของเครือเนี้ยที่แบบรับหลายแบรนด์นี้จัดการอ่ะ อันนี้ก็ดีลมาจนได้จนมันได้แบรนด์ของ Stellantis คือ Leapmotor International มาทำในประเทศไทย พระนครพระนครยนตการก็จะกลายเป็น distributor หลัก คือผู้จำหน่ายหลักเลย เป็นตัวแทนมอบจาก Inter- จาก Leap International มาทำ Leapmotor ในประเทศไทย ถามว่าน่าไว้ใจมากน้อยแค่ไหน ก็กลุ่ม Star Stellantis ต้องพูดว่าใหญ่มากๆ แล้วพอเป็นเวอร์ชัน
ใช่
International เฮ้ย กลุ่มทุนเนี้ยก็ ถ้าเขามาโดดโดดมาเองจริงๆอ่ะมันก็ไม่น่ากลัวหรอกแต่พอเป็น distributor ต้องแบบเอ๊ะนิดนึงนะเพราะว่า distributor เขาจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมมันก็เคยมีในอดีตอ่ะมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้ที่แบบอ่ะคนรับแบรนด์นี้มาแล้วก็ถึงเวลาแล้วแบบแบรนด์มันไปต่อไม่ไหวเลิกก็มีก็ต้องยอมรับกันไปซึ่งวันนี้พอ Stellantis ไม่ได้มาเองนะแต่ถือภายใต้พระนครก็อิฟนิ้วไว้ข้างนึงแล้วกัน
อืม
แต่ถามว่าเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนพี่ในมุมพี่นะพี่ว่าก็เชื่อใจได้มากกว่าแบรนด์ใหม่เลยที่ดูเอาจริงถ้าเราพูดกันนะเจคู่ภายใต้แบรนด์เชอรี่ถามว่าเชอรี่เคยทิ้งไทยไหมอะเราก็รู้กันอยู่ว่าเชอรี่ก็ครั้งหนึ่งก็เคยมาไทยแล้วก็ไปแต่ว่าในมุมพี่อะช่วงนั้นพอเวลามันทำการตลาดไม่ได้ก็ไม่มีใครอยากฝืนป่ะ
อืม
ธุรกิจมันก็มีเกิดและมีตายนะแต่ก็ไปแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาชดเชยยังไงแล้วก็นี่เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่กล้าคนที่จะเล่นรถแบรนด์ใหม่รุ่นใหม่มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหมือนกันมือถือว่าเรามีแบรนด์ใหม่ๆมาแบรนด์แปลกๆก็ยังมีคนกล้าซื้อป่ะซื้อแล้วไม่มีซ่อมใช่ไหมเลิกกันไปแบรนด์จีนแต่คุณซื้อ iPhone ก็ยังมีโอเคไปต่อได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยยังมีแบรนด์ใหม่ๆโผล่เข้ามาอีกเรื่อยๆนะ
เออแล้วถ้าเรามองว่า Leapmotor ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ขายกระดิบขายดีแต่ในไทยผู้จำหน่ายเกิดทำการตลาดได้ไม่ดีล่ะ
อืม อืม
แนวโน้มการซื้ออาจลดลงล่ะสุดท้ายก็
ก็ใช่ไงเนี่ยไปถึงจึงบอกว่านี่เป็น
อ่า
distributor ไง
อ่า
มันมีความแบบไม่สู้ไม่สู้มากกว่าแบรนด์ใหญ่อันนี้คือข้อข้อข้อแตกต่างอย่างหนึ่ง
คืออย่างน้อยมองว่าถ้าเป็นตัวแบรนด์
อืม อืม
เข้ามาทำตลาดเอง เขาก็คงจะมีกลยุทธ์อะไรสักอย่างที่แบบว่าเขาต้องต้องทำให้ได้แต่พอเป็น
อืม อืม อืม
distributor มันก็เหมือนเอามาลอง
อืมให้
ถ้าดีก็ขายต่อ
ให้พูดให้พูดชัดอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นแบรนด์เองบางทีเขายอม burn ตัวเองเขาจะคำว่า burn ไหมยอมขาดทุนอะบางเรื่องบางอย่างอาจจะมีการจัดการในช่วงแรกที่มันสูงแต่เขาดูโอกาสแบบกลับมาจุด return ได้อะ
อ่า
มันจะมันจะกลับมาทำความธุรกิจระยะยาวได้เขาอาจจะยอม burn ในช่วงแรกประมาณนี้แต่ถ้าเป็น distributor burn ได้เหมือนกันแต่แบบ burn ได้น้อยกว่าคือ distributor ในมุมเขาคือทำธุรกิจแล้วทำธุรกิจต้องหวังผลกำไรนะพูดตรงๆเลยนะทำธุรกิจทุกชนิดต้องหวังผลกำไรแต่ว่าเราไปดูกันว่าที่เขาหวังผลกำไรอ่ะมันให้เรากับผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนละกัน
อืมก็ feel พ่อค้าส่ง feel พ่อค้าปลีก
เออถ้าเขาแบบมาเอาค้ากำไรเกินควรแล้วไม่สนับสนุนเขาก็ไปเหมือนกันอ่ะ distributor ก็ไปใช่ไหมเขาไม่มีกำไรเขาก็ไปเพราะนั้นมันอยู่ที่จุดสมดุลในการคนที่เป็น distributor เขาคิดด้วยแหละว่าจุดสมดุลระหว่างที่แบบจะทำตลาดให้ได้อะณเวลานี้เจอตลาดแข่งขันขนาดนี้มันอยู่ตรงไหนแต่พอเรามามองเห็นความพร้อมของพระนครก่อนนะกันนะในเครือเขาเองอ่ะก็มีโชว์รูมเยอะเป็นสิบสิบโชว์รูมแล้ว
เยอะมาก
ใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเขาแบบมุ่งมั่นจากการทำแบรนด์นี้แล้วก็แบบรับดูแลพระนครก็ถือว่ามีความพร้อมที่จะดูแลแบรนด์มากกว่า distributor อื่นๆนะตรงๆเลยเอาง่ายๆคุณไดเปิดแบรนด์เองบริษัทแม่มายังมีแค่สามโชว์รูมใช่ไหมพระนครเปิดมาเดี๋ยวบอก distributor จะมียี่สิบโชว์รูมเพราะว่าเขาคือเขาเองมีถือถือความพร้อมของตัวเองอยู่แล้วเห็นไหมแต่ว่าระยะยาวแค่ไหนอืม
ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่งกระโดดมาทำธุรกิจนี้แต่เขาทำธุรกิจนี้มาก่อนแล้ว
ใช่ ใช่เขามีความชำนาญในเรื่องของการทำรถยนต์อยู่แล้ว
เพียงแค่หาตัวเลือกมาเพิ่มให้
ถูกต้อง
ลูกค้าของเขา
ใช่ใช่ใช่พระนครก็พูดว่า Leapmotor จะมีศูนย์บริการนะครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลสาขาที่มีแน่ๆรัชโยธินลาดพร้าวจอมทองอ่อนนุชนนทบุรีของพระนครรัชโยธินก็ศูนย์ใหญ่เขาเลยนะรัชโยธินวิภาวดีนะแถวนั้นนะต่างจังหวัดจะมีเชียงใหม่ พิษณุโลกเชียงรายภาคตะวันออกจะมีที่โคราชนครราชสีมาภาคตะวันออกจะมีชลบุรีภาคใต้จะมีสงขลารวมทั้งหมดตอนนี้สิบเอ็ดโชว์รูมแล้วก็โชว์รูมเนี่ยจะแบบเปิดทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดโชว์รูมเต็มรูปแบบนะอีกสามปีข้างหน้า
ทยอยเปิด
ทยอยเปิดแต่ในกรุงเทพมหานครน่ะตอนนี้ที่มีอยู่แล้วมีแล้วแต่ถ้าถามว่าต่างจังหวัดรออีกสามปีและตั้งเป้าจะขยายให้ได้โชว์รูมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแห่งจะยกระดับศูนย์เป็นศูนย์โชว์รูมเป็นศูนย์บริการสากลตามมาตรฐาน Stellantis เพื่อดูแลลูกค้า Leapmotor ให้ครบครอบคลุมทั่วประเทศอันนี้เป็นสิ่งเป็นเป้านะต้องพูดว่าเป็นเป้า
มันอีกสามปีถึงจะเปิดเต็มรูปแบบนานไหมก็นานแต่อย่างน้อยเราก็มองเห็นเป้าหมาย
อืม อืม อืมอ่ะก็เนี่ยแหละนี่ก็ให้เห็นภาพว่าเออวันนี้จะแบบเล่น Leapmotor เขาเป็นใครผู้ค้าเป็นใครเครือเขาเป็นใครแล้วก็มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนดูดีกว่าหลายๆแบรนด์ที่เปิดอย่างเช่นพวก เจ วาย Air ก่อนนี้หายไปเลยเห็นไหมแบรนด์ เจ วาย Auto อ่ะที่มาเปิดเป็นแบบแบรนด์สายการบินจำได้ไหมที่แถมตั๋วเครื่องบินด้วยอ่ะ
อ๋อไอโปรโมชั่นเนี้ยเคยได้ยิน
อ๋อ
เออมันมีช่วงนึงแบบบูม
รถคันเนี้ยผลิตเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องอะไหล่ของเครื่องเครื่องบินน่ะ
เออนั่นน่ะแบรนด์ เจ วาย คือมันมีอะไรไม่รู้ว่าโผล่มาช่วงงานมอเตอร์โชว์เต็มไปหมดเลยนะที่จะพูดให้แบบ
อืมมันมีความพิสดารพิสดารที่น่าสนใจ
ของแบบ เออค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเอออะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลย Leap ยังดูดีกว่า NETA นะสำหรับพี่ตอนเริ่มต้นอ่ะเพราะว่า NETA NETA มาเองเนี่ยเป็นเอกชนแล้วก็มาตั้งแบบเกิดใหม่อ่ะแม้แต่กับกระทั่งโชว์รูมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอพระนครมาเขาโปรอยู่แล้วอ่ะแล้วถามระยะยาวแบบไปไกลๆเลยอ่ะตอบยากเนาะ
อันนี้อยู่ที่ตัวแบรนด์ผมว่า
เชฟโรเลตยังไปเลยเอาจริงไหมคือธุรกิจมีเกิดมีตายยอมรับถ้าจะตายจะตายแล้วเราจะไปห้ามเขาตายได้ยังไงใช่ไหมแต่ถามว่าช่วงณเวลาทำเขาจะดูแลเต็มที่ไหมในมุมพี่ก็ยังมั่นใจพระนครมากกว่าหลายๆแบรนด์จีนนะเพราะอย่างนั้นก็เป็นเป็นตัวแทนไทยอ่ะแล้ววันนี้ถ้ารถมันมีศักยภาพพอมี
อืม
product ที่ดีราคาที่มันเหมาะสมวันนี้พอเห็นราคารถที่มันเหมาะสมกับประกอบกับแบรนด์ที่แบบแข็งๆอยู่แล้วตัวเองถือพี่ก็ถามว่าเออ Leap มันก็น่าใช้อยู่ประมาณนึงนะแล้วก็มั่นใจได้เฉพาะในคนเพราะคนกรุงเทพที่ไปโชว์รูมใหญ่ตรงพระนครตรงวิภาวดีได้แน่นอนอ่ะเนาะก็ตามได้แหมเครือนี้โอเคนี่ก็เป็นการตอบให้แบบเห็นภาพก่อนละกันเอางี้ก่อนละแถมให้อีกเรื่องนึง Leap ขายที่จีนเองอ่ะต้องพูดว่าเขาบอกว่ารถยนต์แบรนด์ Leap เนี่ยนะในจีนเองมียอดขายไม่ใช่ทั้งจีนดิทั้งหมดเลยอ่ะตั้งแต่ผลิตมาตั้งแต่ที่เขาซื้อตั้งแต่ก่อกำเนิดแบรนด์มามีรถสะสม สามแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบหก คันเยอะไหมอ่ะปีนึงผลิตไป สามแสน คันแต่รู้ไหมว่ารถที่จีนขายไปปีนึงคันกี่คันให้ทาย
โอ้โหด้วยประชากรขนาดนั้น
ชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
นึกตัวเลขไม่ออกเลย
รถยอดขายที่จีนอ่ะเฉลี่ยเฉลี่ยปีนึงประมาณสามสิบล้านคันแล้วก็บ้านเราเฉลี่ยเฉลี่ยปีนึงก็พีคๆก็เคยถึงล้านนะแต่ตอนนี้อยู่ที่กลับมาเลขเดิมแล้วประมาณสัก หกแสน เจ็ดแสน คันแบ่งเป็นกระบะสักครึ่งนึงเนี่ยแต่ Leap ปีนึง Leapmotor นะทั้งหมดปีนึงขายไป สามแสนเก้าหมื่น ปีเดียวที่จีนก็ถือว่าไม่เยอะมากนะสำหรับพี่ในจำนวนเทียบกับ สามสิบ ล้านเขาได้แค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะจากส่วนแบ่งการตลาดยอดสะสมทั้งหมด
ใหม่จัดจัด
เออก็อยู่ว่ายังใหม่มากที่จีนด้วย เพราะนั้นรถที่จีนก็ยังออกใหม่ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เพราะนั้น defect อะไรต่างๆ ก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยเห็น
อืม
อืมเรื่องช่วงเดือนสองเดือนแรกถ้าไม่มีปัญหาคุณภาพมากนะ ไม่มีใครบ่นอะไรหรอก ยังไม่ได้ต้องเจอทางการซ่อมขนาดนั้นอ่ะน่าจะให้เป็นภาพรวมเห็นชัดๆว่า Leapmotor นะเวลานี้อยู่จุดไหนใครถือน่าใช้ไหมไว้ใจได้แค่ไหนอ่ะประมาณนี้ครับ